สนุกอยู่กับสาวบ้านนา รักกันหนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กันถึงหน้านาทำนาหน้าแรงน้องจ้าพี่จะพาน้ำตาลขอแต่เพียงได้เห็นหน้า
ขอแต่เพียงได้เห็นหน้า
ยามพี่เหนื่อยมาเห็นหน้าหายไป นอนแม่จันกระจ่างสวยดังดุจดังเทวาสวยงามหนักหนาเรานางฟ้าคงจะเกี่ยวคู่กันเห็นเมโลคนดีของแขนของพี่เราแต่น้องทุกวันขอแต่น้องเป็นของพี
ขอแต่น้องเป็นของพี่
่ มาสิคนดีฟังให้พี่รำพาแม้นวันพานา จะพาน้องไปทำบุญ น้องจงเกื้อหนุนสร้างผลบุญเราตักบาตรรวมขันน้อง
ครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้จะมารีวิวนะฮะวันนี้เรามารีวิวอ่าเป็นชุด
สะก่อนเจ้า
อ่าเป็นชุดตู้เสียงกลางนะครับกลางแหลมนะฮะเป็นตู้กลางแหลมนะครับก็จะมารีวิวว่ามีราคาประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับก็จะมี สิบสอง นิ้ว สิบสอง นิ้วจะมี สอง รุ่นนะฮะแล้วก็ สิบห้า นิ้วมี หนึ่ง รุ่นนะฮะก็จะเป็นตู้ภายในจะเป็น STOM Sound System ทั้งหมดนะครับจะไม่ว่าจะเป็นกลางและแหลมนะฮะแล้วก็เป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้นะครับตะแกรงนะครับแล้วก็สีระเบิดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูงานตู้นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายคร่าวๆก่อนว่าในตู้แต่ละชุดราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีอะไรกันบ้างในตู้นะครับก็ ราคานะครับผมเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ
ชุดนี้ลำกันเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ
ชุดนี้ที่ฟังนะครับก่อนเปิดนี่นะครับเป็นชุด สี่พันเก้าร้อย นะครับสินค้ารวมส่งแบบโอนเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับรวมส่งแบบโอนเท่านั้นนะครับตู้ลำโพงนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับโอนอย่างเดียวนะฮะส่วนอย่างอื่นที่เป็น cross mix อี คิว พวกนี้เก็บปลายทางได้นะครับแต่ตู้ลำโพงย้ำนะครับไม่เก็บปลายทางนะครับโอนนะครับใครอยากได้ก็ต้องโอนนะครับท่านไม่พร้อมโอนก็อันนี้ว่ากันไม่ได้เพราะว่าขนส่งเคอรี่เขาไม่สามารถรับสินค้าที่เป็นจำพวกตู้ลำโพงนี้นะครับต้องเป็นจำจำพวกที่เป็นกล่องเท่านั้นนะครับเคอรี่เขาถึงจะรับนะครับแฟลชเขาถึงจะรับนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ชุดนี้นะครับสิบสองนิ้วตัวนี้สามร้อยวัตต์นะฮะ
ทีมงานคณะแม่ครัว
ดอกเอสที หนึ่งสองสี่หกสามร้อยวัตต์ STOM Sound System นะครับ
มาว่างเว้นจากภารกิจแล้ว เรียนเชิญบนฟอเวทีด้วยนะครับผม
พ่วงด้วยแหลมนะครับ STOM Sound System เอส ที สองสี่ศูนย์นะครับร้อยวัตต์นะฮะแหลมร้อยวัตต์กลางร้อยวัตต์คู่นี้นะครับราคา สี่พันเก้าร้อย รวมส่งทั่วประเทศนะครับรวมส่งทั่วประเทศแบบโอนนะครับนี่ครับเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับย้ำนะครับตู้ลำโพงรวมส่งแบบโอนนะครับผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับ
ระบบกันครับช่วงนี้ครับ
ชุดนี้ที่ฟังต้นคลิปนะครับ สี่พันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวจะมาให้ฟังอีกรอบนะครับแล้วก็มาชุดนี้
มอนิเตอร์ไมค์สาย
ชุดนี้ก็ สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าปากจะเป็นแปดคูณแปดทั้งหมดนะปากไดแปดคูณแปดนะฮะแต่ว่าข้างในตูดมันจะไม่เหมือนกัน นะครับชุดนี้
ชะไหนถึง
หนึ่งสองห้าหกนะครับมากับกำลังวัตต์ห้าร้อยวัตต์นะครับแล้วก็ แหลมสามสี่ศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะ network ตัวนี้อ่าลืมไป network ตัวเดียวกันหมดนะฮะ ตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวมาฟังกันทีหลังนะครับตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย รวมส่งเหมือนกันนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับก็จะได้เซตนี้ไปสองใบนะฮะตู้คู่หนึ่งนะครับไม่ใช่ใบเดียวนะครับนี่นะครับ แล้วก็มาพิเศษนะครับตู้ สิบห้านิ้วนะครับ สิบห้านิ้วสิบห้านิ้วจะได้แปดร้อยวัตต์นะได้ดอกแปดร้อยวัตต์นะ STOM Sound System นะครับแปดร้อยวัตต์แล้วก็ได้แหลมใหญ่ขึ้นไปนะครับได้สี่สี่ศูนย์นะฮะ สองร้อยวัตต์นะแหลมก็คือมันจะไล่มาสามร้อยวัตต์ห้าร้อยวัตต์แปดร้อยวัตต์แหลมก็จะได้มาหนึ่งร้อยวัตต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์แล้วก็ สองร้อยวัตต์นะฮะ ตู้สิบห้านิ้วก็ หกพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับตู้สิบห้านิ้วก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ หกพันเก้าร้อย นะครับตู้สิบห้านิ้วก็จะไล่มา สามร้อยวัตต์นะครับสิบสอง สามร้อยวัตต์ สี่พันเก้าร้อย ต่อหนึ่งคู่นะครับ สิบสอง ห้าร้อยวัตต์ ห้าพันเก้าร้อย นะครับทีละพันนะแล้วก็สิบห้า ห้าร้อยวัตต์นะเอ้ยแปดร้อยวัตต์ หกพันเก้าร้อย นะครับนี่นะครับหรือใครไม่ชอบไดนะฮะจะเอาเป็นจรวดเราก็เปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ใครสนใจจะเป็นแหลมใส่แหลมจรวดตองแปดนะครับเราก็ใส่ให้ฟรีครับจรวดก็เป็น STOM Sound System ของ by ร้านจุ๊บอินเตอร์เหมือนกันนะครับก็ ราคาเดิมครับ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย หกพันเก้าร้อย แต่เปลี่ยนแหลมได้นะฮะตู้เราสามารถใส่ได้ทั้งสองอย่างนะครับนะครับผมตู้เราสามารถใส่ได้ทั้งสองอย่างเดี๋ยวมาฟัง สี่พันเก้าร้อย กันหนึ่งรอบ ห้าพันเก้าร้อย หนึ่งรอบ หกพันเก้าร้อย หนึ่งรอบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาบอกราคากันอีกรอบนะครับ
แม่เอ๋ยได้นอนหนุน
ครับเดี๋ยวมาฟังสี่พันเก้าร้อย ก่อนนะครับ สี่พันเก้าร้อย
น้องเอ๋ยจะขอ
มาฟังชุด สี่พันเก้าร้อย ก่อนนะครับไม้อัดแท้ทั้งหมดนะฮะฟังชุด สี่พันเก้าร้อย
ไม่ยอมคลายคลายทอนอกสาวๆทั้งหน้านอนอกบางอ่อนช่างอบอุ่นใจ เอารอบนี้จัดจังหวะรำวงอีกสักหนึ่งผลงานเพลง มอบให้คณะแม่ครัว นะครับอีกสักหนึ่งผลงานเพลงช่วงนี้
ชุดชุดนี้ก็ตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะก็ใช้ชุด สี่พันเก้าร้อย เปิดมานะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวย้ายไป ห้าพันเก้าร้อย ครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปตู้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับว่าเสียงมันจะ ประมาณไหนนะครับมันก็ต้องดีขึ้นมาอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามันแพงขึ้นนะฮะเดี๋ยว เราจะให้ดูนะครับ เครื่องปรุงที่เราเปิดไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะหาหาหาว่าใช้เครื่องปรุงแพงๆดีๆมาเปิดนะเครื่องปรุงเราก็ใช้ซาวเบสนะครับแล้วก็คอส เอ็ม บี เอ ตัวเดียวแค่นั้นนะครับคอสสองทางเดี๋ยวมาฟัง ห้าพันเก้าร้อย กันบ้างครับ
ได้กินข้าวสวยน้องสักจาน
เสียงก็จะหนากว่าใหญ่กว่านะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าดอกวัตต์มันเยอะกว่าวอยใหญ่กว่าแหลมเยอะกว่านะครับ
บ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นทุกวันทุกที ในครัวอนงน้องตรงบ้าน
อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย อันนี้ สิบสอง นิ้ว ห้าพันเก้าร้อย ราคาแปดอ่าห้าร้อยวัตต์
แล้วนะ เมื่อน้อยน้องอร่อยกระอิ่มขอบคุณครับ มือซ้ายหยิบส่งมามือขวา อยากได้ลงคานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจังปาไม่ตื่นไปทางไรมัน แม่ครัวคนดีวันนี้จะแกงอะไร จะกินกับใคร มีไหมและเพื่อนที่นั่น ในครัวน้องน้องคงเข้าคันหากได้กินรวมกันที่คงนอนฝันถึงแก
ก็ประมาณนี้ครับกับเสียงแหลม STOM นะครับไดนะครับส่วนใครจะชอบเป็นจรวดก็เปลี่ยนได้นะครับแจ้งเข้ามานะครับ นะครับแต่คนต้องพร้อมโอนเท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยวมาฟังตู้สิบห้านิ้วกันบ้างนะครับตู้สิบห้านิ้วแปดร้อยวัตต์นะครับกับแหลมไดสี่สี่ศูนย์นะครับ อ่าตู้เสียงกลางก็จะไล่มาสามร้อยวัตต์นะครับห้าร้อยวัตต์แปดร้อยวัตต์ละแหลมก็ไล่มาร้อยวัตต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับส่วนใครจะใส่ อ่าเป็นตองแปดก็ห้าร้อยวัตต์นะครับแต่ราคาเท่าเดิมเราไม่อัพนะครับอ่ามาฟังเสียงสิบห้าครับผม
แกนูนเอาลงรถน้องคงเข้าคัน หากได้กินรวมกันที่คงนอนฝัน ถึงแก
สิบห้านิ้วมันก็จะดังกว่าชาวบ้านชาวช่องก่อนนะครับเพราะว่ามันใหญ่กว่าดอกวัตต์เยอะกว่านะครับ network ก็จะตัวเดียวกันทั้งหมดนะฮะเราใส่ network สองทางให้ ยี่ห้อเดียวกันทั้งหมดนะฮะ
รอบนี้อีกสักผลงานเพลงก่อนเข้าสู่ช่วงของพิธีการด้านบนเวทีครับ สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม่มีทองจะให้เจ้าแต่ง พันละมาถึงยามแรงกับพาน้องแต่งตัวเดิน
สิบห้าก็จะดังกว่าชาวบ้านชาวช่องก่อนนะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังว่ามันเป็นอะไรกันบ้างครับสเปคคอนหรือว่าอะไรนะฮะ
ก็ยังเพลงพระคงระวางน้อยน้องคงเหมือนระบาดใจชา
นี่ฮะ ตู้เราก็ไม้อัดแท้สีระเบิดนะฮะนี่ครับไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับตากแดดตากฝนนะฮะใช้กลางแจ้งได้เลยนะฮะสวยๆแบบนี้เราไม่ได้ใช้ไม้ธรรมดาไม้ ไม้ชันอ้อยไม้ เอ็ม ดี เอฟ หรืออะไรนะครับเราใช้ไม้อัดแท้นะครับดูนะครับนี่นะครับจะเป็นทรงนี้นะครับ เป็นทรงใหม่ล่าสุดแล้วนะครับนี่นะครับหูยกก็จะอยู่ข้างบนอย่างนี้ครับยกยกแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ผมนั่งอยู่นะยกแบบนี้ได้เลยนะเนี่ยนนตู้สิบสองนะครับนะครับสิบสองก็จะได้แบบนั้นกันไปทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นสูตรใหม่เนี่ยข้างหลังจะเป็นสเปคคอนนะสองรูนะครับสามารถพ่วงได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับสวยๆนะครับแล้วก็ อ่ามีตู้เบิ้ลก็มีนะครับสิบสอง สองดอกนะครับ สิบสอง สองดอกก็ได้นะครับสิบสอง สองดอกแบบนี้นะครับแหลมตัวเดียวนะครับ ก็อยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับถ้าสามร้อยวัตต์นะครับถ้าห้าร้อยวัตต์ก็ แปดพันเก้าร้อย นะครับถ้าเป็นสิบห้านิ้วแปดร้อยวัตต์ก็อยู่ คู่หนึ่ง เก้าพันเก้าร้อย นะครับแต่ว่าราคา เก้าพันเก้าร้อย เนี่ยคือได้สี่ดอกนะครับนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพันเก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อย เนี่ยคือได้สี่ดอกนะครับก็จะไล่กันไปนะครับก็ประมาณนั้นนะฮะก็ ใครชอบแบบไหนส่วนฮอนนะครับคู่ละ สี่พันห้าร้อย นะครับ ฮอนฮอน สี่พันห้าร้อย เหรออ่าเนี่ยครับ สี่พันห้าร้อย ไม่รวมส่งนะครับฮอนขอ สี่พันเจ็ดร้อย ละกันครับส่งสองร้อยครับผมฮอนก็เป็นฮอนตูดเดียวนะครับปากยี่สิบเอ็ดนิ้ว STOM เหมือนกันนะตูดก็ STOM เดี๋ยวไม่มีเวลา เดี๋ยวไม่มีเวลารีวิวฮอนนะนี่ครับ ตู้ นี่ตู้สิบสองนิ้วนะอันนี้ตู้สิบสองนิ้วข้างหลังก็เดี๋ยวใส่นี่ไปนะครับ นี่ครับ สิบสองนิ้ว แล้วก็ราคาตู้เปล่านะฮะ ราคาตู้เปล่านะครับทรงนี้นะฮะ ใส่ได้ทั้งแหลมจรวดและแหลมไดนะครับราคาตู้เปล่านะครับคู่สิบสองนิ้วนะฮะสิบสองนิ้วคู่ละ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับแบบโอนนะครับเราบอกเลยแล้วว่าแอบโอนอย่างเดียวนะครับตู้ลำโพงโอนอย่างเดียวฟังให้ชัดนะครับโอนอย่างเดียวไม่ต้องโทรมาถามนะครับเก็บปลายทางไหมนะครับไม่เก็บปลายทางนะครับตู้ลำโพงโอนอย่างเดียวนะครับสิบสองนิ้วตู้เปล่านะครับ สองพันห้าร้อย นะครับแบบนี้นะครับจะได้ตู้แบบนี้ไปเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็สิบห้านิ้ว สองพันเก้าร้อย นะครับก็รวมส่งให้เรียบร้อยครับค่าจัดส่งก็คู่ สองสามร้อย นะครับเรารวมส่งให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ สิบสองนิ้วก็จะได้ส่งนี้ไปเลยนี่นี่มันวางสลับกันอยู่นะครับ ตู้เปล่า สองพันเก้าร้อย ใส่ได้ทั้งสองแหลมนะครับแล้วก็ตู้สิบห้านิ้วก็ใส่ได้ทั้งสองแหลมนะครับราคา สองพันเก้าร้อย สิบห้า สองพันห้าร้อย ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครสนใจก็ เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับไม่มีเก็บปลายทางนะครับสำหรับตู้ลำโพงนะครับส่วนถ้าเป็นคอร์ส อี คิว mix อะไรพวกนั้นนะเก็บให้ได้นะครับแต่ว่า เคอรี่เขาไม่รับนะครับไอของที่เป็นลำโพงที่แพ็คไปแค่ซีลไปนะครับเขาจะรับของที่อยู่ในกล่องแล้วก็เคอรี่เขารับเรื่องน้ำหนักด้วยนะครับที่จะเก็บปลายทางนะครับส่วนตู้ลำโพงไม่สามารถเก็บปลายทางนะครับพวกชุด rack ชุดเครื่องเสียงทั้งหมดต้องโอนนะครับ ก็ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็กดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ไว้ได้เลยจากช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าจะโทรมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับเรารับจัดทุกอย่างนะครับอันนี้เรามารีวิวย่อยให้ดูว่าตู้แต่ละอย่างของเราเป็นแบบไหนนะฮะ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับก็จะโทรหรือจะ add ไลน์มาสอบถามก็ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับกับชุดตู้ลำโพงกลางแหลมสิบสองและสิบห้านิ้วนะครับเริ่มตั้งแต่ สามร้อยวัตต์คู่ละ สี่พันเก้าร้อย นะครับห้าร้อยวัตต์คู่ละ ห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ แปดร้อยวัตต์สิบห้านิ้วนะครับเริ่มที่ หกพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ตู้สองคูณสองคูณสองคูณสองนะครับอ่าเนี่ยเป็นสี่ดอกอย่างเงี้ยอย่างนั้นอ่ะเริ่มที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับถ้าใส่ดอกสามร้อยวัตต์นะคู่หนึ่ง ดอกสี่ดอกนะครับแหลมสองดอกเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับส่วนห้าร้อยวัตต์เริ่มที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับก็จะใส่ดอกห้าร้อยวัตต์เข้าไปนะครับก็จะเป็น ก็จะเป็น แปดพันเก้าร้อย แล้วหรือจะเอาเป็นสิบห้านิ้วสี่ดอกก็ เก้าพันเก้าร้อย นะครับรวมส่งให้ทั่วประเทศนะครับ โอนส่งเท่านั้นนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับก็ อย่ามาใกล้ๆปีใหม่อาจจะทำไม่ทันนะครับใครมีเวลาว่างก็สั่งก่อนได้เลยนะครับผม ลาเพียงเท่านี้นะครับ
จะได้ความซื่อ มีคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำ ว่าเรารักกันเรารักกันและจะเดินดังเทวดาช่วยน้องสมวยลืมคา โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจและสำนวยลืมคำช้ำใจสำนวยลืมคำช้ำใจ สำนวยลืมคำ
วันนี้ก็ปากเปล่าพร้อมโครงอยู่ปากละพันห้านะครับพร้อมดังก็ สี่พันห้าร้อย ต่อคู่นะครับถ้าปากเปล่าก็คู่ละ สามพัน ไม่รวมส่งนะครับผม วันนี้ก็อาจจะลาเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับความจริงอัดเสร็จไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับแต่ไมค์ไม่ดังนะครับก็เลยเจ็บคอพูดอีกคลิปหนึ่งครับก็ลาเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วย สี่พันเก้าร้อย นะครับ ห้าพันเก้าร้อย หกพันเก้าร้อย นะครับ แปดพัน เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพันเก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อย ก็โทรเข้ามาแล้วครับชอบแบบไหนลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
คิดถึงพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้มา มารักน้องนาเดินมาแต่ไกล โห นา จะรู้หรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร พี่บุกน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพร มาหาสามไว้หวังจะได้พี่มา พี่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็น ขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แต่สั่งนักหนา มีเมียทั้งที่ละขอให้มีข่าวหน้า
ก็ประมาณนี้ครับกับการชุดที่รีวิวก็ power ก็หกร้อยวัตต์นะครับพื้นๆนะครับรีวิวสบายๆนะครับวันนี้เราไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ